สวัสดีครับผมนายวิรศักดิ์เมธาปัจจุบันเป็นพนักงานสโตร์เมกะโฮมครับ ผมคิดว่าสายตาของคนทั่วไปที่มองผมในตอนนั้นคือเลวมากถ้าให้ประเมินตัวเองนะครับตอนนั้นผมแรงสุดเลยถ้าเป็นพัดลมก็เบอร์สามผู้คุมเขาพาทำร่วมกิจกรรมนะครับ To be number one พออยู่นานๆไปก็เปลี่ยนไปได้ทำกิจกรรมพวกนี้ก็รู้สึกดี ผมเกิดที่นครพนมครับชีวิตตอนเด็กๆก็ดีไม่ค่อยดื้อไม่ค่อยจะดื้อช่วงขึ้นมหนึ่งช่วงมหนึ่งมีเพื่อนเยอะ ติดเพื่อนไม่ค่อยจะเข้าบ้านเพราะว่าเริ่มติดยาเวลาผมดื้อถึงขั้นอาละวาดขอตังค์ถ้าให้ประเมินตัวเองนะครับตอนนั้นผมแรงสุดเลยถ้าเป็นพัดลมก็เบอร์สามพอได้มสองก็ออกจากโรงเรียนไม่ได้เรียน ก็เลยไปขายยารักสนุกอยู่ไม่เอากำไรอะไรเดี๋ยวอยากเล่นอยากอะไร ขายได้สามปี โดนจับก็ประกันตัวออกมาประกันตัวออกมาได้ห้าวัน เจอตำรวจอีกก็เลยถูกจับอีกรอบประกันตัวออกมาก็อยู่ได้มาสามสี่เดือนก็กลับมาขายขายแล้วก็โดนจับ แล้วก็ได้เข้ามาสถานพินิจ แรกมาแรกก็อยากออก แล้วก็พออยู่ได้ประมาณสามสี่เดือนก็เริ่มปรับตัวก็เลยคิดว่าจะเปลี่ยน เปลี่ยนตัวเอง ตอนแรกก็กักตัวบำบัดฟื้นฟูยาเสพติดหาอาชีพให้ทำช่วยบอกหนทางให้ไปแบบต้องมีจุดหมายนะอะไรนี้ ทำให้ชีวิตมีเป้าหมายอีกครั้งสิ่งที่ผมเสียใจที่สุดในตอนนั้นคือขอเงินไปซื้อยา กับแม่ขอตังค์ไม่ได้ตอนนั้นก็เลยผลักแม่ล้ม แม่ก็ร้องไห้ ในใจคือไม่ได้คิดอะไรเลยครับเฉยๆผมคิดว่าสายตาของคนทั่วไปที่มองผมในตอนนั้นคือเลวมาก เลยมันทำได้กระทั่งแม่ครับ พ่อพ่อแม่แม่ข้างในผู้คุมพาทำ To be number one ชื่อแม่มดแม่หญิงเขาพาทำร่วมกิจกรรมเนี่ยครับตอนผมเข้ามาแรกก็อายมีคุยกับเพื่อนเฮ้ยทำอะไรวะเขาให้ผมทำก็รู้สึกเหนื่อยขี้เกียจเบื่อแต่พออยู่นานๆไปก็อยู่ข้างในก็ไม่มีอะไรทำได้ทำกิจกรรมพวกนี้ก็รู้สึกดีก็เรื่อยทำเรื่อยมาเลยครับ
จอนนี่ที่มาวันแรกนะคะ รู้สึกว่าไม่ค่อยฟังไม่ว่าใครจะสอนอะไรนะคะ ก็คือเหมือนแบบจะอยู่แต่กับตัวเอง แต่ก็ไม่น่าเชื่อนะคะ จากการที่เราแบบว่าพูดบ่นบ่อยๆเนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะดูเหมือนไม่สนใจเวลาเราพูดนะคะ แต่สุดท้ายก็คือเหมือนเขาก็รับฟังเขาก็รับรู้แล้วก็เขาก็ทำให้เราเห็นว่าพฤติกรรมก็ดีขึ้นตามลำดับจริงๆนะคะ
จอนนี่วันแรกที่มาเลยคือไม่คุยเลย การปรับตัวอย่างแรกเลยคือเป็นสิ่งที่เราจะต้องจัดการกับเด็กก่อน ของเราก็จะมีศูนย์เพื่อนใจนะคะเราก็จะให้น้องเนี่ยเข้าไป ก็จะเป็นลักษณะการปรับทุกข์สร้างสุขคือให้เขาคุยกับเพื่อน คนที่อยู่ก่อนว่าอยู่ที่นี่เป็นยังไงจะต้องใช้ชีวิตยังไงระเบียบวินัยเป็นยังไงบ้างนะคะ หลังจากนั้นก็จะมีครูที่ปรึกษาคอยช่วยแนะนำเขานะคะ ในการใช้ชีวิตอยู่ในนี้ทั้งเรื่องเรียนเรื่องฝึกวิชาชีพต่างๆด้วยค่ะสำเร็จค่ะ เพราะว่าเราถือว่าการที่เราปล่อยเด็กออกไป แล้วเด็กสามารถใช้ชีวิตในสังคมได้ สามารถมีอาชีพนะคะ คือเราก็คืนคนดีสู่สังคมแล้วก็ถือว่ามันเป็นภารกิจที่สำเร็จของเราหนึ่งคนนะคะ
ผมคิดว่าโครงการนี้ให้อาชีพ ให้งานแล้วก็ให้ความกล้าแสดงออกกล้าพูดคุยกับคนอื่นให้เรางัดความสามารถเราออกมาใช้ให้หมดปัญหาเรื่องยาเสพติดก็ยังมีอยู่ครับเห็นคนเสพยาก็มองเห็นตัวเองในอดีตอยากช่วยเหลือเขาถ้าเขาได้เข้ามาอยู่ในโครงการ TO BE NUMBER ONE ก็คิดว่าจะเปลี่ยนได้ครับเปลี่ยนเหมือนผมนี่แหละครับเป้าหมายในชีวิตหลังจากนี้ก็หางานดีๆทำมีเงินเดือนที่มั่นคงอยากเห็นยาเสพติดหมดไปในชุมชนของเรา ผมอยากขอบคุณทางสถานพินิจแล้วก็ทางบริษัทเมกะโฮมที่ให้ความช่วยเหลือรับคนอย่างผมเข้าทำงานครับแล้วก็อยากขอบคุณแม่มดแม่หญิงที่ช่วยเหลือให้ผมได้งานให้ผมได้ชีวิตก่อนที่จะเสพยากลับคืนมา ฝากถึงคนที่ใช้ยาเสพติดน้องๆเยาวชนทางบ้านนะครับไม่มีอะไรที่สายเกินไปโอกาสอยู่รอบตัวอยู่ที่ว่าเราจะคว้ามาได้ จะคว้ามันแค่นั้นไหมครับ